กูก็นึกว่าจะเก่งสักแค่ไหน
อาจารย์ ข้างในมีอีกตัวหนึ่งอะจัดการไปเลยได้ไหม
อาจารย์
ไปสิวะ
อาจารย์รอด้วย
คุณหนูรีบไปจากที่นี่เจ้าค่ะ
อยู่ตรงนี้นี่เอง
ไอ้หมอผีชั่ว
ปากดีนะมึง
คิดจะมาจับกูเหรอ ไอ้เดรัจฉาน ไอ้หมอผีชั้นต่ำ
ดุร้ายไม่ใช่เล่น ดี ข้าชอบ ไปเป็นโหงพายรับใช้ข้า ดีกว่าเองเป็นผีเฝ้าถ้ำอยู่แบบนี้
คุณหนูระวังนะเจ้าค่ะ
กูก็นึกว่าจะเก่งสักแค่ไหน อาจารย์ อาจารย์เฮ้ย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 
เกิดอะไรขึ้นกับคุณหนูเจ้าคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าเลือดของไอ้หมอผีนี่ มันทำให้ฉันมีพลังมากกว่าเลือดของคนปกติ
รักเธอไม่ได้อย่างนี้ ทุกนาทีที่เธอ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD
ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องจมน้ำตา รักเธอมากเท่าไรมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหา